เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะฮะใครกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคือไอ้คู่นี้ลาติแอสกับลาติออสนะมันขึ้นลงอย่างเงี้ยตลอดนะครับเสียเวลานะผมจะจับก็ใช้เวลานิดนึงนะครับผมสังเกตนะครับผมแอนิเมชันของลาติแอสนะครับให้ดูมือนะครับผมตอนนี้เขาบินเข้ามาแล้วยกมือขึ้นนะครับผมเนี่ย ปั๊บเห็นไหมมือกำลังขึ้นลงเนี่ยตอนนั้นนะครับให้โยนไปนะครับผมวงออกมานะครับอยู่ที่หัวนะฮะแค่ขอบหัวเหมือนเดิมนะครับแต่วงเล็กมากเลยทุกคนเห็นปะต้องอาศัยความแม่นยำมากๆเลยนะครับ <laughs> โอ้ยขอบหัวเนี่ยนะครับแล้วก็ให้โยนแค่มันอยู่ข้างล่างนะครับผมข้างบนไม่แนะนำเลยนะ โยนบอลปุ๊บขยับมือเห็นไหมฮะตอนขยับมือปุ๊บนะฮะเราโยนสวนไปเลยนะครับเห็นไหม ดูช้าทีนะครับอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดโอเค <laughs> ดูใกล้ๆนะเห็นใช่ปะมันเล็กมากทุกคนวงต้องอาศัยแบบเป๊ะมากๆครับผมคือถ้าวงใหญ่กว่านี้กลางหูอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้นะครับมันต้องหัวพอดีเลยนะครับ ควง มือมานี่เป็นไง <laughs> เฮ้ยลืมเอาจอให้ดูไม่ถนัด อย่าเพิ่งติดหลุดออกก่อนหลุดออกมาก่อนหลุดออกมาโอเค <laughs> เห็นชัดๆนะไม่งั้นซูมเอาก็ได้ทุกคนผมไม่มั่นใจ 100% นะครับตัวนี้ผมบอกเลยมันโยนยากนะครับทั้งลาติออสลาติแอสเลยนะครับแต่ลาติแอสเนี่ยโยนยากกว่าเยอะนะ ปั๊บเนี่ยมือขยับต้องโยนไปนะครับเห็นไหมมือขยับปุ๊บมันจะต้องโยนเข้าไปเลยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปเจ้าลาติแอสนะครับผมก็ขอให้ได้ shiny IVD กันทุกคนนะฮะใครจะจับยังไงก็ตั้งใจนิดนึงนะมันโยนยากนะผมว่าวงเกตก็พอจริงๆ <laughs> อย่าไปตี EX เลยตัวเนี้ยส่วนนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกระดับด้วยนะครับที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจมากๆเลยนะครับและใครที่พอมีกำลังนะอยากจะสนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ออกมาได้ถี่และไวกว่านี้นะครับผมกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างเลยนะฮะจะเป็นการขอบคุณมากๆนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยแหละครับไปแล้วนะวันนี้สวัสดีปลายากมากแต่ปลาได้แหละแต่ยากจริงๆผมยังไม่ชัวร์เลยตัวเนี้ยอย่าลืมโหลดสติกเกอร์ไลน์